เอาวะเทพบิวปี้วะ เทพบิลลี่ฮันเตอร์เอาวะ ไหนดีเมลขวาเหรอ วันนี้เล่นไหมพี่เป๊ปสวัสดีทุกสวัสดีนะครับเปิดพนันแล้วนะตานั้นนะเปิดพนันแล้วแต่ว่ายังมันปิดไง
มันขึ้นหน้า
มันจะล้มแล้วทีเดียวอ่ะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างกล่องกล่องกล่อง
สองตัวเหรอ
ดูแล้วน่าจะเสีย เฮ้ยเสียชีวิตหมด
เอ้า เหงาวงว่ะ
อืม
ตัว
ร่วงว่ะตัวเดียวไปจะตายแล้วมิว เฮ้ยไม่ออกไปได้วะ
ตัวขึ้นมันมีตัวขึ้นบ้านไปไม่ใช่เหรอ ตัวหนึ่งขึ้นมาพี่ยู
โอ้โหไม่ล้มว่ะเมลจะตายแล้วทีเดียวอ่ะตัวเนี้ยที่จุดพี่อ่ะ ผมซ้ำอ่ะไม่เล่นเลย สวย สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยเด้อ ตอนนี้เราจะไป18ดาวหรือไม่ครับผม น่าจะวิ่งหน้าวะเราต้องออกซ้ายแล้วฉีกซ้ายยิงอ่ะ
เออออกขวาไปยิงให้ ได้อยู่
ออกซ้ายใกล้ๆนะยิงมัน
ดันดันดัน
เจ็บหนึ่ง
ก็ชิดละ จะมี AW นะ AW บนบ้านโรงพยาบาลตัวนึง
เนี่ยตัวเนี้ยเสื้อขาวนะเสื้อขาวจะตาย สวยน้อง พี่ให้น้องแบกอย่างเดียวเลย เหลือ2ตัวแล้วมั้ง เหลือตัวเดียวหรือเปล่าเหลือ2ตัวมั้งบนบ้านอะ
บ้านโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ตัวท้ายเหรอบนบ้านฟาร์มมีหรือเปล่า เหลือตัวเดียวเหรอมีฆ่าไปกี่ตัว
ยังไม่ฆ่าเลย
อ๋อ นั้นไป2ตรงนั้น2ตัวเราตายไป2ที่เห็นนะอยู่บนบ้านตัวนึงหรือเปล่า เราได้เปรียบแล้ว มีระเบิดหรือเปล่าวะ ว่ามันวิ่งทิ้งยาให้หรือเปล่าวะ น้องปุ้นระวังเด้อ ชนะอีกแล้ว ชนะนะทุกคน โอ้โห18ดาวว่ะยี18ดาวว่ะมีใคร